หนึ่งนาทีกับกปถ
สัญญาณเตือนถึงความไม่พร้อมของตัวรถมักเป็นสิ่งที่ผู้ขับขี่สัมผัสได้ แต่อาจละเลยการใส่ใจในการแก้ไขเท่าที่ควร หรืออาจจะผัดผ่อนด้วยเหตุผลนานาประการ ทำให้ต้องประสบเหตุทุกข์ใจ เมื่อรถชำรุดทรุดโทรมมากขึ้น จนไม่อาจแก้ไข หรือต้องเสียค่าซ่อมแซมสูงมาก หรืออาจรุนแรงกว่านั้น คือเกิดอุบัติเหตุ เพราะละเลยสัญญาณเตือนดังกล่าว ผู้ขับขี่ที่ปลอดภัยจึงควรใส่ใจกับความผิดปกติของรถยนต์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้สามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงที ไม่เข้าตำราเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย สัญญาณเตือนที่ต้องพึงสังเกตอย่างเช่น เรื่องยาง ต้องหมั่นสำรวจความสึกหรอ เกียร์ต้องคล่องตัวในการขยับ พวงมาลัยต้องไม่สั่น หลวม หรือว่าฝืดเกินไป เครื่องยนต์ต้องไม่ร้อนหรือเย็นผิดปกติ และเบรกต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้ดีตลอดเวลา หากพบความผิดปกติในอุปกรณ์ส่วนควบของรถ ต้องรีบแก้ไขก่อนใช้งานค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม